โอมชานติ วันนี้วันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2023 เราจะฟังสาระของ
2023, and we shall listen to the essence of
เมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสน
Sweet children,
หวานในเวลานี้ลาวัน
at this time, Ravan,
กิเลสทั้งห้า
the five passes has
ได้ทำให้ทุกๆคนล้มละลายในความสุข และความเจริญรุ่งเรือง
happiness and you are
เดี๋ยวนี้ลูกกำลังจะได้รับชัยชนะเหนือลาวัน
your enemy
ศัตรูของลูกและกำลังจะมาเป็นผู้พิชิตโลก
The question
คำถามของเมรีในวันนี้
due to knowing this,
เพราะ การรู้ ความรักอันใดในละครลูกๆนั้นมีความคิดที่สูงส่ง
is the drama which
คำตอบข้อที่หนึ่งลูกรู้ว่าตามละครแล้ว
Answer. The
อิทธิพลนั้นจะถูกทำให้
automatically.
เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยอัตโนมัติเรื่อยๆ ต่อมาเมื่อมีฝูงชนของผู้กราบไหว้บูชา
Do service
ลูกก็จะไม่สามารถทำงานรับใช้ได้
of devotee
เมื่อมีฝูงของ
able to do
ผู้กราบไหว้บูชามากมายลูกจะไม่สามารถทำงานรับใช้ได้ อันที่สอง
into other religions
ลูกๆของบาบาผู้ที่ได้ถูกเปลี่ยนไปสู่ศาสนาอื่นๆจะปรากฏออกมา
elevate
และเพราะฉะนั้นลูกนั้นมีความคิดที่สูงส่ง
somewhere
ของคนอื่นๆนั้นปรากฏออกมาที่ใดที่หนึ่งแล้วมาเป็นลูกของบาบา และก็รับมรดกของเขาจากพ่ออันไม่มีขีดจำกัด ลูกไม่ได้คิดว่าบางคนผู้ที่จะให้เงินบาบาควรจะปรากฏออกมาศรัทธานั้นควรจะถูกสร้างขึ้นมาที่ชิบาบานั้นกำลังสอน
that they
และพวกเขานั้นก็จะวิ่งมาที่นี่ที่จะรับมรดกของเขาจากบาบา
That is the highest cause
นี่คือ
should have
หนทางที่สูงส่งที่ลูกนั้นจะต้องมีความปรารถนากับทุกๆคนที่เขานั้นจะได้มารู้แล้วก็มารับมรดกของเขา
and The essence
สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก
don't
อย่าได้แสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆด้วยการสัมผัสทางกายของลูก
of knowledge
ด้วยพลังแห่งความรู้และโยคะให้รับชัยชนะเหนือพายุของจิตใจของลูก จุดที่สอง
Such service
ให้ทำงานรับใช้ที่ลูกจะยกย่องชื่อเสียงของแม่และพ่อ และก็ยังจะได้รับพรของทุกคนอยู่เรื่อยๆ
blessings.
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้อีกก็คือขอให้ลูกนั้นอยู่ในความสันโดษ
And by
และทำตัวลูกเองให้มั่นคงอยู่ในรูปแบบอันเป็นนิรันดร์หาการแก้ไขกับทุกปัญหา ขอให้ลูกนั้นอยู่ในความสันโดษและโดยการมั่นคงอยู่ในรูปแบบดั้งเดิมของลูกอันเป็นนิรันดร์
problems.
ให้หาการแก้ไขปัญหาทั้งหมด
Original religion
ศาสนาดั้งเดิมและการกระทำที่บริสุทธิ์ของลูกนั้นรูปแบบอันเป็นนิรันดร์
plan is Peace.
แผ่นดินของลูกก็คือความสงบ
Special power of the confluence age is the power of silence.
พลัง พิเศษของยุคบรรจบพบกันก็คือพลังแห่งความเงียบ
Eternal quality is of embodiment of peace,
คุณสมบัติอันเป็นนิรันดร์ของลูกนั้นก็คือการเป็นตัวแห่งความสงบผู้ที่ให้ความสงบ
who gives peace to everyone.
กับทุกๆคน
Solution to all problems of the world
การแก้ไขทุก
is merged in the power of silence.
ปัญหาของ โลกนั้นถูกหลอมไว้ในพลังแห่งความเงียบ
Because souls who are embodiments of peace are consoled,
เพราะดวงญาณผู้ที่ เป็นตัวแห่งความสงบนั้นอยู่ในความ
they concentrate, and with this concentration,
สันโดษพวกเขาเพ่งรวม และด้วยการเพ่งรวมนี้พวก
they develop powers of discernment and judge.
เขาพัฒนา พลังของการแยกแยะและการตัดสิน ได้
Able to find an easy solution
พวกเขาสามารถที่จะหา
to any problem
การแก้ไขปัญหากับ
in interaction with others
ปัญหาต่างๆได้
and anything on the spiritual path.
ในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นและสิ่งต่างๆในหนทาง ทางจิตวิญญาณ
Slogan is giving
คติพจน์ในวันนี้การให้ประสบการณ์ของพลังแห่งความเงียบ
experience of the power of silence through your vision, your attitude,
ผ่าน สายตาทัศนคติและ
and awareness
สำนึกรู้ของลูกก็คือการเป็นผู้บริจาคที่ยิ่ง
is to Giving experience of the power of silence
ใหญ่ การให้ประสบการณ์ของพลังแห่ง
through your vision, your attitude, and awareness is to be a great
ความเงียบ สายตา ทัศนคติ และสำนึกรู้ของลูกนั้นคือการเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่อัจฉะโอมชานติ